ดวงปักหลังในเดือนมีนาคมของชาวราศีกุมในเรื่องของการงาน การงานช่วงนี้คุณค่อนข้างจะประสบความสำเร็จหรือมีความมั่นใจในเรื่องของการงานของคุณมากพอสมควรเลยทีเดียว คุณจะมีงานใหม่ๆที่มาท้าทายความสามารถของคุณ การงานของคุณควรจะต้องใช้ความรู้ความสามารถในการต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรคทุกอย่างไปได้ ความสำเร็จก็จะอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมของชาวราศีกุม คุณจะมีบุตรหลานบริวารคอยช่วยเหลือและสนับสนุนในเรื่องของการงานของคุณมากเป็นพิเศษ ที่จะทำให้คุณผ่านพ้นการงานของคุณราบรื่นไปได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่อยากให้คุณประมาทจนเกินไปนะ เพราะบางครั้งการงานที่เข้ามาหาคุณซึ่งเป็นงานที่ดีอยู่แล้ว แต่หากคุณประมาทก็อาจจะก่อให้เกิดความเสียหายขึ้นได้บ้าง แต่ทั้งนี้ด้วยความสามารถความรู้ของคุณแล้ว หากคุณมีความรอบคอบขยันหมั่นเพียรทุกงานที่ผ่านมือคุณในช่วงนี้ คุณจะประสบความสำเร็จได้รับความชื่นชมเป็นอย่างดี ในเรื่องของการเงิน การเงินช่วงนี้หากคุณขยันหมั่นเพียรในช่วงที่ผ่านมา การเงินของคุณก็จะสะพัดหรือได้รับเงินเป็นกอบเป็นกำมากเลยทีเดียว คุณจะได้รับการสนับสนุนจากคนรอบข้างไม่ว่าจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่หรือการดูแลจากผู้หลักผู้ใหญ่เป็นอย่างดีทำให้ช่วงนี้การเงินของคุณก็จะไหลลื่นผ่านพ้นไปด้วยดี อย่างไม่มีปัญหาอุปสรรคในเรื่องของความรัก ความรักของคุณในช่วงนี้ คุณค่อนข้างจะเอาอกเอาใจใส่ดูแลคู่ของคุณมากพอสมควร แต่คุณก็ยังมีความดุดัน มีความเอาแต่ใจมากเป็นพิเศษ ดังนั้นถ้าหากคุณลดความเอาแต่ใจหรือความเป็นตัวเองลง ไม่ใจร้อน ความรักของคุณก็จะมีแต่ความเอื้ออาทร มีความเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน และดูแลกันได้เป็นอย่างดีสำหรับคนโสด ช่วงนี้คุณกำลังที่จะพยายามมองหาใคร หรืออาจคุณอาจจะกำลังตัดสินใจที่จะยอมเสี่ยง ลงหลักปักฐานกับใครสักคนหนึ่งซึ่งคุณก็กำลังมองว่าเขาค่อนข้างจะดีกับคุณมากเลยทีเดียว ก็ขอให้คุณพินิจพิจารณา เชื่อได้ว่าช่วงนี้จะมีคนดีๆเข้ามาหาคุณมากเลยทีเดียวทำให้คุณได้เลือกและตัดสินใจ ซึ่งถือว่าเป็นช่วงที่ดีสำหรับชาวราศีกุมในเรื่องของการที่จะค้นพบคนรักให้กับคุณอย่างแท้จริง